พระอุบลวรรณาเถรี พระอุบลวรรณาเถรีจากสาวงามดั่งดอกอุบลผู้ถูกรุมรักจนต้องบวช จากความงามที่เป็นภัยสู่พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์ แต่แม้บวชแล้วแต่ภัยจากคนพาลยังตามมา พบเรื่องราวแห่งฤทธิ์และปัญญาของพระอุบลวรรณาเถรี ผู้เป็นเอตทัคคะในฝ่ายผู้มีฤทธิ์ พระอุบลวรรณาเถรีเกิดในตระกูลเศรษฐีในกรุงสาวัตถีบิดามารดาได้ตั้งชื่อให้นางว่า อุบลวรรณาตามนิมิตลักษณะที่นางมีผิวพรรณเหมือนกับดอกอุบลเขียว เพราะสวยบาดใจจึงต้องให้บวช เมื่อนางเจริญวัยเข้าสู่วัยสาวนอกจากจะมีผิวงามแล้วรูปร่างลักษณะยังงดงามสุดเท่าที่จะ หาหญิงอื่นทัดเทียมได้จึงเป็นที่หมายปองต้องการของพระราชาและมหาเศรษฐีทั่วทั้งชมพูทวีป ซึ่งต่างก็ส่งเครื่องบรรณาการอันมีค่าไปมอบให้พร้อมกับสู่ขอเพื่ออภิเษกสมรสด้วย ฝ่ายเศรษฐีผู้บิดาของนางรู้สึกลำบากใจด้วยคิดว่า เราไม่สามารถที่จะรักษาน้ำใจของคนทั้งหมดเหล่านี้ได้เราควรจะหาอุบายทางออกสักอย่างหนึ่ง แล้วจึงเรียกลูกสาวมาถามว่า แม่อุบลวรรณาเจ้าจะสามารถบวชได้ไหม นางได้ฟังคำของบิดาแล้วรู้สึกร้อนทั่วสรรพางกายเหมือนกับมีคนนำเอาน้ำมันที่เคี่ยว ให้เดือดหนึ่งร้อยครั้งราดลงบนศีรษะของนางด้วยว่า นางได้สั่งสมบุญมาแต่อดีตชาติและการเกิด ในชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้ายของนาง ดังนั้น นางจึงรับคำของบิดาด้วยความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เศรษฐีผู้บิดาจึงพานางไปยังสำนักของภิกษุสงฆ์แล้วให้บวชเป็นที่เรียบร้อย เมื่อนางอุบลวรรณาบวชได้ไม่นานก็ถึงวาระที่จะต้องไปทำความสะอาดโรงอุโบสถ เธอได้จุดประทีปเพื่อขจัดความมืดแล้วกวาดโรงอุโบสถเห็นเปลวไฟที่ดวงประทีปแล้วยึดถือเอา เป็นนิมิตขณะที่กำลังยืนอยู่นั้นได้เข้าฌานมีเตโชกสิณเป็นอารมณ์แล้วกระทำฌานนั้นให้เป็น ฐานเจริญวิปัสสนาก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาและอภิญญาทั้งหลายณที่นั้นนั่นเอง เมื่อพระเถรีสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้เที่ยวจาริกไปยังชนบทต่างๆแล้วกลับมาพัก ที่ป่าอันธวันสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคยังมิได้ทรงบัญญัติห้ามภิกษุณีอยู่ในป่าเพียงลำพังประชาชนได้ช่วยกันปลูกกระท่อมไว้ในป่าพร้อมทั้งเตียงต่างกั้นม่านแล้วถวายเป็นที่พักแก่พระเถรีนั้น บวชแล้วยังถูกข่มขืน ฝ่ายนันทมานพผู้เป็นลูกชายของลุงของพระเถรีนั้นมีจิตหลงรักนางตั้งแต่ยังไม่บวชเมื่อ ทราบข่าวว่าพระเถรีมาพักที่ป่าอันธวันใกล้เมืองสาวัตถี จึงได้ถือโอกาสขณะที่พระเถรีเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีนั้นได้เข้าไป ในกระท่อมหลบซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงเมื่อพระเถรีกลับมา แล้วเข้าไปในกระท่อมปิดประตูแล้วนั่งลงบนเตียงขณะที่สายตายังไม่ปรับเข้ากับความมืดในกระท่อม นันทมานพก็ออกมาจากใต้เตียงตรงเข้าปลุกปล้ำข่มขืนพระเถรีถึงแม้พระเถรีจะร้อง ห้ามว่า เจ้าคนพาลเจ้าอย่าพินาศชิบหายเลย เจ้า